กลับมาเบรกสุดท้ายของหมอความมหาชนนะครับท่านผู้ชมครับมาเตือนภัยกันหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของภัยออนไลน์นะครับที่ผมว่าหลายคนดูอยู่แล้วเป็นกังวลมากๆเพราะมันมีข่าวรายวันเกิดขึ้นทุกวันนะครับปรากฏว่ามีข้อมูลออกมาตรงนี้เป็นสถิติข้อมูลที่น่าสนใจและอยากจะให้ท่านผู้ชมนั้นบันทึกเอาไว้ในใจเลยนะครับเพราะบอกว่าในช่วง อาชญากรรมออนไลน์ครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับยังคงสูงอยู่ในทั้งหมดเนี่ย5รูปแบบด้วยกันอย่างแรกคือหลอกลวงซื้อสินค้าหรือบริการจำนวน 108,383 ครั้งนะครับหลอกให้โอนเงินเพื่อทำงาน 38,669 ครั้งหลอกให้กู้เงินทั้งหมดเนี่ย 35,121 ครั้งแล้วก็ข่มขู่ทางโทรศัพท์หรือว่ามีจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมากถึง 21,482 ครั้งนะครับเดี๋ยวนี้ไอ้พวกมิจฉาชีพทางออนไลน์มันเปลี่ยนไปทุกวันนะครับกระบวนการของมันนี่ก็ต้องบอกว่ารัดกุมเข้าไปทุกวันแล้วก็มีเหยื่อที่หลงเชื่อไปหลายคนเหมือนกันเพราะฉะนั้นมาคุยกันหน่อยถึงการป้องกันครับหรือว่าดูว่าอันไหนเป็นมิจฉาชีพอันไหนคือของจริงนะครับสวัสดีท่านพลตำรวจโทอาชยนไกรทองนะครับโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับสวัสดีครับ
ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวีรศักดิ์ครับคุณปุ๊กครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ปัจจุบันนี้ภัยออนไลน์ที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้จริงไหมฮะคือหลอกลวงสินค้าแหละครับผมนึกว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่โทรมาแล้วเหยื่อหลงเชื่อมากกว่า
ครับจริงๆแล้วเนี่ยครับออนไลน์ก็แบ่งเป็นประเภทเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นลักษณะของ call center อย่างเดียว
ฮะ
เรื่องของโลภเรื่องของกลัวนะครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมีความแตกต่างกันในเรื่องวิธีการเนี่ยที่หลากหลายมาก
ฮะ
แต่ถ้าเกิดว่ามองไปแล้วเนี่ยยังไงก็คล้ายๆกันหมดก็คือต้องการที่จะเอาสตางค์จากเราผ่านทางช่องทางออนไลน์
โอ้โห
อย่าง เช่นเรื่องของหลอกขายสินค้าเนี่ยจำนวนเงินจะไม่เยอะนะครับ
ฮะ ครับ
แต่ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นในแต่ละคนเนี่ยเป็นจำนวนมากมีหลายคนละกัน
อืม ครับ
ถ้าเกิดว่าหลอกลวงในเรื่องของเล่นหุ้นหรือว่ากระดานหุ้นเนี่ย
ฮะ
คนที่โดนหลอกอาจจะน้อยแต่ความเสียหายเนี่ยไปเยอะ
อืม
แต่เงินเนี่ยก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญเพราะว่าเงินบางส่วนเนี่ยของคนบางคนก็อาจจะน้อยอาจจะมากตามแต่ของตัวเองบางคนก็หมดตัว
ครับ
อย่างล่าสุดก็ที่จะไปคิดสั้นกระโดดสะพานนะครับ
อืม
ฮะ
ก็ในเรื่องของมีการถูกหลอกในเรื่องของแอปในเรื่องของเงินกู้นะครับและยิ่งเงินกู้เนี่ยคืออาจจะบอกว่าขอกู้เงินไม่มากแต่กลายเป็นว่าต้องเติมเงินเติมเงินเติมเงิน
อืม
ไปจนถึงเงินจำนวนเป็นล้านล้านเนี่ย
อืม ฮะ
ก็มีอยู่ให้เห็นอยู่เป็นประจำซึ่งตรงจุดนี้เราคงต้องมีการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางวัคซีนก็คือท่านพลเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์เนี่ยท่านผบ.ตร.ท่านก็เลยคิดว่าต้องป้องกันไว้ก่อนเพราะว่าหลายคนหลายแก๊งเนี่ยอยู่ต่างประเทศ
ฮะ
มิจฉาชีพเนี่ยที่เราจะไปตามจับได้เนี่ยถ้าในประเทศเนี่ยเราต้องบอกคนไทยเลยอย่าให้มีการยอมเอาบัญชีเราไปใช้ เปิดชื่อซิมของเราไปใช้มีแค่โทรศัพท์กับบัญชีแหละครับถ้าเราไม่ยอมเนี่ยก็ทำอะไรเราไม่ได้
ครับ อืม
ท่านผบ.ตร.ท่านก็เลยบอกว่าอ้าวอย่างนั้นก็ลองทำวัคซีนไซเบอร์ดูในหลายอย่างให้เป็นครูไปสอนตามโรงเรียนหรือว่าสถาบันต่างๆข้อ 2ทำข้อสอบให้ลองทำมันดูนะฮะว่าข้อสอบเนี่ย
ฮะ
จะบรรจุไปด้วยเรื่องของข้อมูลทุกอย่างที่เป็นการอัปเดตในเรื่องการหลอกลวงในปัจจุบัน
ครับ โอ้โห
ตรงจุดนี้ก็ต้องทำไปพร้อมๆกันหมดรวมถึงร่วมกันกับกระทรวง DE นะครับในเรื่องของการเป็นคณะกรรมการเพื่อประชุมกันทุกเดือนท่านผบ.ตร.ท่านเป็นประธานอนุกรรมการป้องกันปราบปรามหลอกลวงออนไลน์เนี่ยก็จะต้องประสานงานกับบริษัทโทรศัพท์ประสานงานกับบริษัทของทางแบงค์นะครับ
ครับ อืม
แล้วก็กสทช.ปปง.เรื่องจนถึงการฟอกเงินต่างๆเนี่ยก็ต้องดำเนินการให้มันมีความคืบหน้าให้มากที่สุดแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย คนร้ายก็ยังมีการเปลี่ยนวิธีการในการหลอกลวงอยู่เสมอเนี่ยเราคงต้องมีการประชาสัมพันธ์ให้ทั่วถึงเหมือนกัน
อืม ครับ
นะฮะในส่วนที่เกิดขึ้นมาบ่อยๆตอนนี้ก็เป็นเรื่องของการส่งลิงก์ขึ้นมา
ฮะ
โดยใช้การ ใช้คำพูดนำต่างๆในเรื่องของการ จ่ายค่าไฟไม่จ่ายค่าไฟจ่ายแล้วยังไม่จ่ายหรือขอคืนมิเตอร์เป็นเงินต่างๆ
บางคนเจอกันเยอะครับท่านโฆษกครับเกี่ยวกับการส่งลิงก์มาเพราะปัจจุบันนี้การไฟฟ้าเนี่ยเขาจ่ายผ่านออนไลน์ได้ปรากฏก็มีผู้เสียหายที่เขาบอกว่าเขาได้รับลิงก์หนึ่งมาแล้วก็บอกว่าน่าจะเป็นลิงก์จากการไฟฟ้าคือมันเหมือนกันเลยนะครับปรากฏกดไปเรียบร้อยเลยครับตรงเนี้ยมิจฉาชีพมันเปลี่ยนมาควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของภัยที่มันแบบมันใกล้ตัวประชาชนมากขึ้นเลยแล้วก็มันไม่ได้ยำเกรงแบบ
ซื้อตั๋วถูก
ความน่ากลัวของการบังคับคดีหรือเปล่าครับหมายถึงว่าการดำเนินคดีกับคนพวกนี้มันจับยากง่ายขนาดไหนฮะ
ผมนำเรียนว่าผมก็ไม่อยาก จะนำเรียนว่าจับคือมันเป็นเรื่องของในอากาศนะครับ
ฮะ
แล้วก็คนร้ายเนี่ยส่วนใหญ่ฐานจะอยู่ต่างประเทศเซิร์ฟเวอร์อยู่ต่างประเทศ
อืม
เพราะจุดนี้เนี่ยในเรื่องของการตามจับหรือว่าการได้เงินคืนเนี่ยอาจจะต้องทำ มีความลำบากพอสมควรในการที่ต้องดำเนินการแต่เราไม่ใช่ว่าเราไม่ดำเนินการนะครับเพียงแต่ว่า อย่างที่ท่านผบ.ตร.ท่านได้บอกแล้วว่าวิธีการที่ดีที่สุดคือการป้องกันแล้วก็ไม่ตกให้ตัวเองอยู่ในความเสี่ยง
อืม
เพิ่มความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ถ้าเป็นลิงก์เนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยมันช่วงนี้เนี่ยไม่มีหน่วยงานราชการไหนๆที่จะ ดูแล้วถ้าลิงก์มันหน้าตาแปลกๆนะครับก็ควรจะสอบถามให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็เราเคยใช้จ่ายเราจ่ายวิธีการใดเนี่ยก็คงเป็นวิธีการนั้นก่อนที่มันสามารถที่จะดำเนินการได้นะครับ
ฮะ ฮะเอาเป็นวิธีการที่มั่นใจก่อนจะเป็นวิธีการที่แปลกๆแล้วไม่ต้องเอาใช่ไหมฮะ
แล้วก็อย่าไป มั่นใจก่อนแล้วกัน มั่นใจก่อนแล้วกันนะครับใช่ครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย
ฮะ
เราเผลอเนี่ยคำว่าเผลอเนี่ยคือก่อนก็คือไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนเนี่ยคือที่เป็นประโยคทองที่เราอยากจะบอกให้ทุกคนบอกว่า
เออ
เราสันนิษฐานไว้ก่อนเลยในการจะกดลิงก์ที่มันเราไม่เคยกดเลยเนี่ยเราจะไปกดไปเพื่ออะไร
อืม เออ
นะครับ ข้อ2ถ้าเราไม่ไปตรวจสอบให้ชัดเจนก่อน
ครับ
ไม่รีบอย่าเพิ่งไปรีบโอนนะครับสุดท้ายเลยเนี่ยถ้าไม่ไหวจริงก็ต้องท่องไว้เลยว่าอย่าโอนนะครับถ้าโอนไปแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของการ
อืม
ถูก การโอนไปเป็นทอดๆในเวลาไม่กี่วินาทีเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาตั้งโปรแกรมไว้เนี่ย เงินมันจะไม่มีทางสามารถอาจจะค้นได้เลยว่าไปออกตรงจุดไหนการอายัดก็เป็นไปได้ยากแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ยังมีระบบการรับแจ้งความออนไลน์มีระบบที่สถานีตำรวจที่จะต้องรับเรื่องของทุกๆคนที่เข้า
ครับ
มาแจ้งความนะครับแล้วก็ประสานงานกับธนาคารให้มีการ
อืม
อายัดบัญชีหรือว่าอายัดวงเงินที่เราถูกหลอกไปตรงจุดนี้เราก็พยายามที่ทำให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ
ครับปัจจุบันนี้อุบายของโจรออนไลน์มันจะมาในรูปแบบไหนบ้างครับท่านโฆษกครับ
โจรออนไลน์เนี่ยก็จะตาม pattern ที่เมื่อกี้ได้บอกไปแล้วเลยนะครับว่าถ้าการหลอกซื้อขายสินค้าเนี่ยก็มาทางแอปพลิเคชันต่างๆที่หลอกให้เรากดเข้าไป
มาจากแอป ฮะ
หรือว่าเป็น Facebook หรือว่าจะเป็นการเสนอมาทาง LINE นะครับ
อืม
ส่วนเรื่องของโอนเงินเพื่อทำงานเนี่ยก็จะมี Facebook หลอกเรื่องทำงาน
ครับ
ว่ามีงานดีรายได้สูงมีการเข้าไปแล้วมีแค่มีการคอมเมนต์มีการกดไลค์กดแชร์จะได้เงิน
ฮะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่ายังไงต้องมีการมัดจำไว้ก่อน มัดจำส่วนหนึ่งแล้วก็เราก็ไปกดไลค์กดแชร์พอได้เงินปุ๊บ
ฮะ
ปรากฏว่าเอ้ยถ้าเกิดจะเป็นพรีเมียมจะเป็นราคาสินค้าที่สูงขึ้นจะได้เงินมากขึ้นแต่ว่าการันตีต้องมากขึ้นก็ต้องโอนไปให้เขาก่อน
ฮะ อืม
50,000 แสน 200,000 แป๊บๆเนี่ย1 ล้านไม่รู้ตัวเลย
ครับ
แต่การที่ได้เงินกลับมาก็ไม่มีแล้วพอโอนเข้าไปหลายๆอย่างเป็นนาทีสุดท้ายก็ไม่มีแล้วนะครับเพราะจุดนี้เนี่ย
อีกอย่างที่ชาวบ้านเขาสงสัยครับถ้าเกิดว่า โจรเนี่ยเขาหลอกเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐบ้างเจ้าหน้าที่ของเอกชนบ้างวิธีการดูหรือสังเกตนี่จะสังเกตยังไงฮะ
เจ้าหน้าที่รัฐไม่มีการติดต่อทางโทรศัพท์และให้โอนสตังค์นะครับ
อ่า ครับ
ตอนนี้ครับ ก็เอาง่ายๆเลยไม่มีแล้วครับที่ติดต่อมาแล้วจะให้มีการโอนสตังค์ไปโน่นไปนี่ไม่มี นะครับ
ครับ
ต้องมาเรื่องของการไปติดต่อที่เป็นเรื่องเป็นราวที่ที่ทำการ
ครับ
นะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในเรื่องของเบอร์บัญชีที่โอนไปเนี่ย ไม่ใช่เบอร์หน่วยงาน
ครับ
เกือบร้อยทั้งร้อยเป็นเบอร์บัญชีส่วนตัวทั้งนั้น
ครับ
มันก็ให้ดูไว้เลยว่าถ้าบัญชีส่วนตัวเนี่ยท่านโดนหลอกแน่
ครับสุดท้ายให้ท่านโฆษกฝากถึงพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของภัยโจรออนไลน์หน่อยครับว่าเราจะป้องกันและรู้เท่าทันมันอย่างไรได้บ้างครับ
ถ้าสง ครับ ครับก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใฝ่หาความรู้ทางข้อมูลสื่อสารทาง โลกออนไลน์แล้วก็การข่าวนะครับสดับตับฟังกลโกงใหม่ๆแล้วก็คาถาก็ท่องไว้ว่าไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนนะครับแล้วท่านก็จะปลอดภัยนะครับ
ครับ ครับ ครับเอาครับวันนี้ขอบคุณนะครับพลตำรวจโทอาชยนไกรทองนะครับโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ต้องดูให้ดีก่อนนะครับไม่ใช่จะไปกดลิงก์อะไรแปลกๆที่เราไม่เคยจ่ายหรือเราไม่เคยสัมผัสมาก่อนอันนั้นอาจจะเป็นมิจฉาชีพได้พี่วีก็โดนเหมือนกันไหนลองเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงขนาด
ใช่ครับ ผม ผมไม่ได้โดนโดยตรงไม่ได้โดนโดยตรงกับผมนะฮะแต่ว่า
ท่านคน <laughs>
มันมีข่าวออกมาว่า มันมีการแอบอ้างว่ามาจากกรมบัญชีกลาง
เออโหนี่น่ากลัวนะ
นะฮะแล้วส่งไปให้กับข้าราชการบำนาญ
เออ
นะเพราะการบำนาญเนี่ยรับบำนาญจากกรมบัญชีกลาง
ครับ
อันนี้น่ากลัวที่สุดเพราะว่าข้าราชการบำนาญเนี่ยเขายังชีพด้วยเงินบำเหน็จบำนาญ
อืม
โดยเฉพาะเงินบำนาญเนี่ยนะครับ
ฮะ
ทีนี้ปัญหาเนี่ยก็คือว่า พอมัน มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาเนี่ยหนึ่งข้าราชการบำนาญเนี่ยท่านก็อาวุโส
อืม ครับ
บางที
ก็ไม่รู้แล้วฮะว่าอันไหนออนไลน์มันเปลี่ยนแปลงขนาดไหน
หูตาหัก ใช่ครับ เพราะงั้นเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าดีที่สุดนะครับ ขอฝากไว้นะครับว่า
ฮะ
ถ้าท่านไม่เคยได้รับการติดต่อจากกรมบัญชีกลางอะไรมาเลยนะครับ
เออ
อย่าไปยุ่งกับมันเลย
เออ
โดยเฉพาะไอ้ลิงก์เนี่ยฮะที่เรา
ฮะ
ให้ความรู้ตลอดนะครับ
ฮะ
ว่ามันจะมีตัวภาษาอังกฤษเยอะๆมีตัวเลขแล้วก็จะเป็นขีดโดยเฉพาะสำคัญที่สุด
ฮะ
มันจะต้องมีสีฟ้า อันนี้สำคัญที่สุด
คือสีฟ้ายังไงฮะ
คือตัวอักษรเนี่ย
ตัวลิงก์มันนะ
ใช่เพราะตัวลิงก์เนี่ยมันจะมีสีฟ้าเพราะถ้าไม่มีสีฟ้าเนี่ยกดยังไงมันเข้าอะไรไม่ได้
ต้องสีฟ้า อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้ามันเป็นตัวสีฟ้าเนี่ยอย่าไปแตะมันเลย
เออ เออ
อยากจะรู้นักอะไร
เออ
กดปุ๊บเดี๋ยวก็ไปกันใหญ่
อย่าเพิ่งไปอยากรู้เพราะถ้าอยากรู้อาจจะเสียหายไปถึง
ใช่ครับ
เบื้อง
อย่าไปสนใจมันเลย
เพราะฉะนั้นแล้วลิงก์อะไรแปลกๆท่านผู้ชมครับที่เราไม่เคยได้มาก่อนที่มันอาจจะหลอกล่อเราว่าเป็นบริการนู้นบริการนี้ไม่เคยได้รับอะไรแบบนี้อย่าเพิ่งไปกดลิงก์
ฮะ อย่าเพิ่งไปกดแล้วโดยเฉพาะตอนนี้ครับหน่วยงานของรัฐหรือหน่วยราชการเนี่ยเขาพยายามรณรงค์ให้ความรู้ว่าเขาไม่เคยมีการสร้างลิงก์อะไรมาถึงให้ไปกดโน่นกดนี่ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าประปาหรือกรมบัญชีกลางก็ตาม
แล้วปัจจุบันเนี่ยหน่วยงานของรัฐโดนพวกนี้มาสวมเยอะมากนะครับแล้วก็มาหลอกเป็นว่าเจ้าหน้าที่นู่น
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็สร้างความเสียหายให้กับเหยื่อได้โอ้โหเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวัง
ต้องระวังครับ
แล้วผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่อาจจะอายุเยอะแล้วอะไรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะเข้าสู่เรื่องของโลกอินเทอร์เน็ตออนไลน์อาจจะไม่ได้เข้าถึงแบบเชี่ยวชาญคุณวีรศักดิ์อยากจะเตือนประชาชนที่ชมรายการของเราอยู่ยังไงบ้างครับ
ครับ คือผมอยากจะเตือนอย่างนี้ครับว่า ลิงก์อะไรต่างๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกแล้วนะครับ ว่าถ้ามันมีตัวอักษรนะไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษอะไรต่างๆแล้วมีตัวเลขนะฮะแล้วก็มันจะมีขีดข้างล่าง
อืม อืม
แล้วถ้ามันเป็นสีฟ้าด้วยเนี่ย
ฮะ
แล้วเราไม่เคยเห็นลิงก์พวกนี้มาก่อน อย่าไปยุ่งกับมัน
โอ้โห
ถ้าจะยุ่งกับมันสักหน่อยนึง
เออ
กด พอเห็นหน้าตามันแล้วเนี่ยอย่าไปทำอะไรต่อเลย ผ่านเลยครับ ดีที่สุด
โอ้ ท่านผู้ชม
แล้วท่านจะปลอดภัย
เชื่อไหมครับว่าทุกวันนี้ยังมี SMS อะไรแปลกๆลิงก์อะไรแปลกๆส่งมาให้ผมทุกวันแล้วไม่ใช่แค่ในเบอร์โทรศัพท์นะไม่รู้ว่ามันรู้เบอร์ได้ไงนะอีเมลก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราก็ต้องระวังเหมือนกันบางทีงัวเงียไงคุณวิทยาศักดิ์งัวเงียปั๊บเพิ่งตื่นอะไรส่งมากดเข้าไปเสร็จเลยเพราะจะต้องมีสติตลอดเวลาท่านผู้ชมครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวจริงๆแล้วนับวันเนี่ยจะยิ่งระบาดหนักสำหรับพวกโจรออนไลน์หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มันก่ออาชญากรรมทางไซเบอร์เนี่ยนะฮะ
ครับ ถูกต้องครับแล้วมันสำคัญที่สุดก็คือว่าตอนนี้เราไปฝากชีวิตประจำวันของเราเนี่ยไว้กับโทรศัพท์
อันนี้น่ากลัว เครื่องเดียวทำได้หมดทุกอย่าง
บัญชีกี่บัญชีก็อยู่ในเครื่อง
ฮะ
นะจะไป เข้าแอปไหนกระเป๋าตังกระเป๋าตุงก็อยู่ในเครื่องหมด
ฮะ ครับ
แล้วไปผูกกับบัญชีเราอีก
อืม
เพราะงั้นแล้วเนี่ย
อืม
ในเมื่อชีวิตของเราทั้งชีวิตมันอยู่ในมือถือ
เออ
อะไรที่มันแปลกๆที่เราไม่เคยอย่าไปยุ่งกับมัน
ฮะ อย่าไปยุ่งดีกว่า
ถ้าอยากจะยุ่งจริงกดแค่ดูพอแล้ว
ฮะ
แค่นี้ก็เสี่ยงพอแล้วอย่าไปทำอะไรต่อ
คือ เดี๋ยวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราใช้มือถือเครื่องเดียวมันทำได้หมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะครับแล้วอยากจะฝากเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ไว้นะครับเพราะว่าการที่เรามีคดีเกี่ยวกับเรื่องของผู้เสียหายที่โดนผ่านแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย
ถูกต้องครับ ยาก
มันเยอะเหลือเกินฮะ
มันเยอะไม่ว่าครับจะติดตามเอาเงินเราคืนมาเนี่ยมันเรื่องยากมาก
คือจริงๆถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี้ยอย่างตำรวจไซเบอร์ก็ดีพยายามที่จะช่วยต่างๆประสานไปยังธนาคารธนาคารก็ชี้แจงบอกว่าพยายามจะช่วยผู้เสียหายทุกอย่างแต่บางทีมันไม่ทันนะคือ5นาทีปั๊บเงินมันไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะ
ใช่ครับ คือไม่ว่าเราจะออกกฎหมายอะไรมาก็ตามเนี่ยครับที่จะมาคุ้มครองเนี่ยครับ
เออ ฮะ
แต่พวกมิจฉาชีพเนี่ยเขาก็
ปรับตัวอีก
พัฒนา
มันปรับตัวอีก
อย่างสมัยก่อนนั้นเนี่ยเรากดโอนเงินไปเนี่ยไปเข้ามิจฉาชีพ
เออ
แล้วมันก็อยู่ในบัญชีนี้
ฮะ
สมัยก่อนแบงก์ก็บอกว่าอายัดอะไรไม่ได้เอาออกกฎหมายมาให้แบงก์สามารถอายัดบัญชีนี้ได้
เออ เออ
เมื่อกี้ท่านรองโฆษกท่านพูดละ
ครับ
มันส่งต่อไปไม่รู้กี่ทอดภายในไม่เกิน2 นาทีอ่ะ
โอ้โห
มันเล่นเป็นวิเลยอ่ะ
ฮะ
แล้วเงินเนี่ยมันกระจายไปละ
ฮะ
นะฮะแทนที่ว่าผมโอนไป100,000ไปเข้าบัญชีนี้
ครับ
จากบัญชีนี้ปุ๊บมันกระจายเลยอาจจะเป็นหลักหมื่นก็ได้ไปอีก10
ฮะ
บัญชีก็ 100,000เหมือนกันแต่มันกระจายแล้วไปกระจายเป็นลูกย่อยต่อไป
แล้ว สำคัญ แล้วตามจับเงินคืนมายากด้วยและสำคัญเขาบอกว่าตัวการจริงๆหรือว่าคนที่คุมดูแลอยู่ต่างประเทศตรงนี้จะทำยังไง
เพราะว่า อยู่ต่างประเทศ อันเนี้ย ปัญหาเยอะครับ
โอ้โห
เพราะแม้แต่ว่าเรารู้แต่การที่จะไปเอาตัว
ฮะ เออ
ผู้ร้ายข้ามแดน
มันก็ยากอีก
มันก็เป็นเรื่องยาก
ถึงแม้ว่าเอาเคสตำรวจไทยเนี่ยเก่งมากถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
สามารถรู้ว่าเครื่องไหนอยู่ตรงไหนพิกัด GPS ไหนแต่ไม่สามารถทำอะไรเขาได้เพราะเขาไม่ได้อยู่ราชอาณาจักรไทยถูกไหมโอ้โห
เพราะงั้นดีที่สุดก็คือต้องดูแลตัวเองก่อนในเบื้องต้นนะครับ
ฮะ ครับ
อย่างที่ท่านรองท่านพูดไว้แล้วรองโฆษกพูดไว้แล้วนะ ไม่ชัวร์อย่าไปกด
อย่าเพิ่งรีบโอนอย่าเพิ่งรีบจ่ายอย่าเพิ่งรีบกดลิงก์เพราะฉะนั้นเตือนสติท่านผู้ชมไว้นะครับแล้วก็เป็นอุทาหรณ์เตือนใจที่วันนี้มีเคสมากมายที่มันเกิดขึ้นกับประเทศไทยแล้วเป็นข้อมูลที่เรามานำเสนอกันผ่านรายการหมอความมหาชนวันนี้ต้องขอบคุณครับคุณวีรศักดิ์โชติวานิชครับรองโฆษกสภาทนายความด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สนุกมากเลยครับทั้งเรื่องของอ่าวมาหยาแล้วก็รวมไปถึงการเตือนภัยไซเบอร์ที่ตอนนี้กำลังระบาดหนักเลยก็จะเป็นข้อมูลความรู้ให้กับพี่น้องประชาชนถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่มีเรื่องเดือดร้อนนะครับอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับคดีความก็ทักมาได้เลยนะครับที่
ครับ ครับ
Facebook หมอความมหาชนนะครับและรวมไปถึงดูรายการย้อนหลังของเราได้ชื่อเดียวกันครับหมอความมหาชนวันนี้ผมและคุณวีรศักดิ์ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่วันอาทิตย์หน้าเวลา 15:35 น.ถึง 16:20 น.ครับสวัสดีครับ